ผู้ชายคนนี้เขาเป็นนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ได้มาท่องเที่ยวในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วประเทศที่เขาได้มาก็มีไทย เวียดนาม และกัมพูชา ซึ่งเขาก็ได้เจอกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย อย่างเช่นรถข้ามรางรถไฟทั้งที่ไม้กั้นไม่ให้ผ่าน โจรขโมยของ หรือจะเป็นการเที่ยวกลางคืน และเขาก็ได้ทำคลิปเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของสามประเทศนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าประเทศไหนจะเป็นประเทศที่เขาถูกใจมากที่สุด โดยในช่วงแรกเขาจะเล่าสรุปการไปเที่ยวของเขาในแต่ละประเทศก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ประเทศไทย เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงที่กรุงเทพประมาณ สาม สัปดาห์ ซึ่งเขาก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆมากมาย และอย่างแรกเลยที่เขาได้ลอง นั่นก็คือการได้นั่งแก๊ปที่เป็นรถมอไซค์ซึ่งเขาก็พูดตรงๆนะครับว่าตอนแรกผมยอมรับเลยนะ ว่าผมรู้สึกกลัวนิดหน่อย แต่พอนั่งไปสักพัก มันก็ตื่นเต้นดีนะ และระหว่างที่เขากำลังนั่งอยู่ รถมอไซค์ก็ได้มาหยุดอยู่ที่ที่หนึ่ง ซึ่งที่ตรงนั้นก็คือบริเวณรางรถไฟครับ และก็ไม่แปลกนะครับ ที่รถจะหยุดบริเวณนั้น แต่มันก็มีสิ่งที่เขาประหลาดใจอย่างมาก และสิ่งนั้นก็คือการที่มีมอไซค์จำนวนมากขับฝ่ารางรถไฟ แม้ว่ามันจะมีไม้กั้นเอาไว้ว่าห้ามผ่าน แต่ก็ยังมีรถขับฝ่าไปอยู่ดี ซึ่งเขาก็รู้สึกประหลาดใจ และเขาก็พูดว่ายังมีผู้คนมากมายที่ได้ข้ามรางรถไฟ ไม่ว่าไม้มันจะปิดไม่ให้ผ่านก็ตาม
If it's closed or not.
และแล้วเขาก็ได้มาถึงที่หมายได้สำเร็จ นั่นก็คือสวนลุมพินี ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงการนั่งมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกในไทยนะครับว่ายอดเยี่ยม มันเป็นการนั่งรถที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ มันสนุกมาก จากนั้นเขาก็ได้มาเดินเล่นที่สวนลุมพินี และดูเหมือนว่าเขาก็ชอบสวนลุมพอสมควรเลยนะครับ พอเขาได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินตัวทอง สัตว์ต่างๆ และเรือเป็ด จากนั้นเขาก็ได้เดินไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับคลองในกรุงเทพ ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า ผมว่าแม่น้ำในกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะ คือมันดูไม่ค่อยสะอาดนะมันมีหลาย ๆ อย่างที่ดีในกรุงเทพนะ แต่ไม่ใช่แม่น้ำแน่ และหลังจากที่เขาได้อยู่ในกรุงเทพสักพัก เขาก็ได้ไปจุดหมายต่อไป นั่นก็คือเกาะต่างๆในไทย และเขาก็ดูจะชอบเอามากๆเลยนะครับ และเขาก็ได้พูดเกี่ยวกับเกาะต่างๆ ว่าหลังจากที่ได้อยู่ในกรุงเทพสักพัก ผมก็ได้ออกเดินทางไปสำรวจเกาะต่างๆในไทย ผมเริ่มต้นที่เกาะสมุย ซึ่งเกาะนี้มีโรงแรมที่ดีมาก โรงพยาบาลก็ยอดเยี่ยม ผู้คนก็น่ารัก และต่อมาก็เป็นงานฟูลมูนปาร์ตี้ที่โคปังย่างก็สนุกมากเลย แล้วเขาก็พูดว่านี่อาจจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดในการเดินทางของเขา เพราะว่าเกาะต่างๆในไทยเนี่ยมันยอดเยี่ยมมากเลย ชายหาดก็สวย สะดวกสบาย แถมกิจกรรมก็เยอะ มันสนุกมาก จากนั้นเขาก็ได้ไปประเทศต่อไป นั่นก็คือประเทศกัมพูชา แล้วเขาก็พูดถึงกัมพูชาว่า ผมอยู่ที่กัมพูชาประมาณ สิบ วัน ผมใช้เวลา ห้า วันในพนมเปญในโรงแรมที่ชื่อว่าเมดมังกี้ ซึ่งมันเป็นโรงแรมที่ดีระดับต้นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะ และผมก็ได้ดูฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่นั่นด้วย แล้วสถานที่ท่องเที่ยวอย่างนครวัดก็สวยมาก และที่นี่ยังสามารถใช้เงิน ยู เอส ดอลลาร์ได้ด้วยนะ แต่สิ่งที่คุณควรระวังอย่างมากเลยเนี่ย นั่นก็คือตุกตุก เพราะที่นี่มีเรื่องราวหลอกลวงเกี่ยวกับคนขับตุกตุกมากมาย และหนึ่งในวิธีการหลอกยอดฮิตของพวกเขา นั่นก็คือเมื่อคุณไปขับไปจับรถตุกๆของพวกเขาเมื่อไหร่ พวกเขาจะพูดว่านั่นรถตุกๆของฉันนะ คุณทำตุกๆของฉันเสียหาย เอาเงินมา แต่ถ้าคุณไม่มีเงิน เขาก็จะพยายามให้คุณเข็นตุกๆ และตอนนั้นแหละ คือตอนที่เขาจะขโมยของคุณ ดังนั้นระวังตัวไว้ให้มากนะ แล้วเขาก็ได้เล่าอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเจอในกัมพูชานะครับ นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัย เขาพูดว่าตอนนั้นผมกำลังเดินถือ GoPro อยู่ แล้วอยู่ๆก็มีชายขี่มอเตอร์ไซค์มาหาผม เพื่อที่จะพยายามขโมย GoPro ของผม ดังนั้นถ้าใครมาต้องระวังตัวให้มากนะ และต่อมาก็เวียดนาม ผมใช้เวลาหนึ่งเดือนแรกในโฮจิมินห์ ซึ่งที่นั่นมันน่าทึ่งมาก จากนั้นก็ได้ไปดานัง แล้วก็จบที่ฮานอย ซึ่งฮานอยเนี่ยก็มีสถานที่ที่สวยๆมากมายเลยนะ และการจราจรเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันค่อนข้างดีเลย มันเงียบสงบดี คุณสามารถเดินบนถนนได้เลยนะ ซึ่งมันไม่เหมือนที่โฮจิมินห์ที่มีการจราจรเยอะ รวมถึงมลพิษด้วย ผมชอบฮานอยมากกว่าโฮจิมินห์นะ หลังจากที่เขาได้สรุปในประเทศต่างๆแล้ว ต่อมาเขาก็ได้พูดข้อดีข้อเสีย ในแต่ละหัวข้อนะครับ โดยหัวข้อแรกเขาจะพูดถึงที่พัก โดยเขาบอกว่าในเรื่องที่พักเนี่ย ถ้าเอาเรื่องความคุ้มค่าจริงๆ ผมรู้สึกว่าเวียดนามจะคุ้มที่สุดนะ เพราะที่โฮจิมินห์มีราคาที่ถูกกว่าในกรุงเทพมาก ดังนั้นถ้าเรื่องราคาเนี่ยผมให้เวียดนาม แต่ถ้าเอาแค่เรื่องคุณภาพ ที่พักดีๆ ความสะดวกสบายต่างๆเนี่ยผมให้ประเทศไทย เพราะว่าผมเจอโรงแรมดีๆ ตามเกาะต่างๆในไทยมากมาย ผมว่าประเทศไทยจะมีโรงแรมที่ดีกว่าในเวียดนาม แต่ถ้าคุณคิดจะอยู่ยาวๆ เช่นหนึ่งเดือนขึ้นไปเนี่ย ผมแนะนำเวียดนามมากกว่านะ และเรื่องต่อไปนั่นก็คือเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วเขาก็บอกว่าเรื่องการอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการจองโรงแรม ความยากง่าย การคมนาคม หรือการขนส่งต่างๆ เอาจริงๆเรื่องพวกนี้มันสำคัญมากในการเที่ยวต่างประเทศนะ เพราะถ้าการขนส่งดี ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมาก ประเทศไทยอยู่อันดับต้นๆในเรื่องนี้แน่นอน ในประเทศไทยมันง่ายมาก เพราะไทยมีบริการด้านคมนาคมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน บี ที เอส รถตุกๆ วินมอไซค์ แท็กซี่ แกร็บ คือมันมีหลากหลายมาก ในไทยมันจะสะดวกสบายมากเลย และผมจะบอกว่าประเทศไทยอยู่อันดับต้นๆของโลกในด้านนี้แน่นอน และเรื่องต่อมาที่เขาจะพูดถึง นั่นก็คือเรื่องของอาหาร แล้วถ้าเขาจะต้องเลือกอาหารในสามประเทศนี้ เขาบอกว่าเขาขอเลือก เราไปดูเขาพูดเองเลยดีกว่าครับ
Three countries I enjoyed the food the most, I would probably say Thailand.
ใช่ครับ เขาเลือกอาหารของประเทศไทย แล้วเขาก็พูดต่อว่า ฉันชอบอาหารประเทศไทยมากที่สุด เพราะว่าอาหารไทยนั้นอร่อยมาก และอาหารไทยก็มีความหลากหลายมาก เช่นเดียวกับอาหารเวียดนามนะ แต่ส่วนตัวผมชอบอาหารไทยมากที่สุด ราคาก็ค่อนข้างถูก ซึ่งตลอดเวลาที่ฉันอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันไม่เคยทำอาหารเลย มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก และหัวข้อต่อไปที่เขาจะพูดถึง นั่นก็คือหัวข้อชีวิตในตอนกลางคืน ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยมีสถานที่ต่างๆมากมายให้คุณได้ออกไปท่องเที่ยว และก็มีเมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพ เชียงใหม่ หรือพวกเกาะต่างๆ สถานที่พวกนี้ล้วนมีสถานที่บันเทิงในยามค่ำคืนค่อนข้างดีเลย ใช่แล้ว โดยรวมแล้วประเทศไทยจะดีกว่าเวียดนาม กัมพูชาอยู่นิดหน่อย หากคุณต้องการมาท่องราตรีในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณจะไม่ผิดหวังกับประเทศไทยเลย จริงๆผมขอแนะนำเลยนะ ถ้าคุณได้มากรุงเทพเนี่ย คุณควรมีประสบการณ์ในการเที่ยวกลางคืนในกรุงเทพ ซึ่งผมได้เที่ยวค่อนข้างน้อยนะ แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีเลย การที่มันถูกเรียกว่าเมืองบาร์แห่งเอเชีย ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นและได้สัมผัสในเมืองนั้น คุณจะไม่มีวันสัมผัสในเมืองอื่นๆของทั่วโลกเลย ผมจึงขอแนะนำว่าให้คุณเที่ยวกลางคืนในกรุงเทพนะ และต่อมาก็เป็นที่กัมพูชา ซึ่งผมได้เที่ยวที่ผับสตรีท และมันก็เป็นสถานบันเทิงของกัมพูชา ซึ่งมันก็เป็นเมืองเล็กๆนะ แต่มันก็ยอดเยี่ยมมาก และผมก็ได้ดูฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่นั่นด้วย และผู้คนก็กระโดดกันได้อย่างสนุกสนานมากเลย และต่อมาก็เวียดนาม เห็นได้ชัดเลยว่าสถานที่เที่ยวกลางคืนในโฮจิมินห์เนี่ยดีนะ แต่มันไม่ดีเท่าเมื่อก่อน ตอนที่ผมได้มาเมื่อสี่ปีที่แล้ว สถานที่บันเทิงในยามค่ำคืนของเวียดนามเนี่ย โดยทั่วไปก็ดี แต่มันต้องใช้เวลาสักพักเลยกว่าจะถึง และต่อไปก็เป็นหัวข้อสำคัญ นั่นก็คือหัวข้อค่าครองชีพนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าคุณคิดจะไปอยู่ที่ไหน สักหนึ่งเดือนหรือสองเดือน แล้วคุณมีงบที่จำกัดเนี่ย ฉันคิดว่าประเทศที่ชนะ นั่นก็คือประเทศเวียดนาม เพราะขนาดโฮจิมินห์ที่เป็นเมืองใหญ่ คุณก็สามารถอาศัยอยู่ที่นั่นได้อย่างง่ายดาย คุณสามารถเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ดีได้ คุณสามารถออกไปไหนมาไหนได้ตลอด คุณสามารถทานอาหารริมถนนได้ตลอดเวลา ในราคาที่ต่ำมาก แบบต่ำจริงๆ มันถูกกว่าในกรุงเทพมาก ดังนั้น หัวข้อทั้งหมด ผมขอสรุปเลยนะ ถ้าให้ฉันเลือกประเทศจากสามประเทศนี้ ไทย กัมพูชา เวียดนามเนี่ย ผมขอพูดตรงๆนะ ผมขอเลือกประเทศไทย เพราะประเทศไทย โดยรวมแล้วมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการไปเที่ยวต่างประเทศ โดยมีสถานบันเทิงในยามค่ำคืนที่ยอดเยี่ยม อาหารอร่อย อากาศดี ชายหาดเยี่ยม มีที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย ราคาก็ถูก คือที่ประเทศไทย มีการผสมผสานที่ดีของชีวิตในเมืองใหญ่ และก็ยังมีเกาะอีกมากมาย ที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจที่ดีอีกด้วย ซึ่งมันก็เป็นความเห็นของผมนะ ใครมีอะไรก็เม้นต์มาได้เลย ก็สรุปนะครับ โดยรวมแล้วประเทศไทยน่าจะเป็นประเทศที่มีความพอดีมากที่สุดในความคิดของเขา และต่อมาเรามาดูกันดีกว่าครับว่าความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้ดูคลิปนี้เนี่ย พวกเขาจะมีความรู้สึกยังไงกันบ้าง ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ตามในคลิปนี้ ผมต้องขอโทษและขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ คอมเมนต์แรกบอกว่ากัมพูชาเป็นเหมือนเด็กใหม่ในกลุ่มนี้ แต่มันมาไกลมากแล้ว ฉันออกจากเมืองย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หลังจากรอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่นั่นเมืองนี้เหมือนเป็นเมืองร้าง และประเทศก็ได้พังทลายลง และครอบครัวก็ถูกแยกออกจากกัน สมาชิกในครอบครัวของฉันส่วนใหญ่ไม่รอด ดูเหมือนเมื่อวาน สงครามกลางเมืองได้สิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งเก้ ก้าแปดแปด และเริ่มที่จะสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ในปี สองพัน ขอความสงบสุขจากผู้รอดชีวิตจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ภายใต้เขมรแดง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความปลอดภัยของอาหารและความปลอดภัยของคนเดินถนนจำเป็นต้องปรับปรุงอย่างมากในเวียดนามเพราะผู้คนเรียกร้องมากเกี่ยวกับสองเรื่องนี้เมื่อไปเยือนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศที่ดีที่สุดสำหรับคุณจะขึ้นอยู่กับความสนใจและงบประมาณส่วนบุคคลของคุณหากคุณกำลังมองหาประเทศที่มีกิจกรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายประเทศไทยคือตัวเลือกที่ดีที่สุดคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เลือกมากมายขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณจะเลือกไปมาเมืองไทยมันก็คุ้มค่านะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าต้องการสิ่งที่แตกต่างจริงๆสำหรับฉันคือเวียดนามและผู้คนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามุมมองเวียดนามผู้คนประเทศไทยอาหารประเทศไทยภาษาเวียดนามธรรมชาติเวียดนามราคาประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคือว่าอย่าเปรียบเทียบประเทศที่เพิ่งกลับมาจากสงครามอย่างกัมพูชากับไทยแน่นอนว่าทุกคำตอบจะเป็นประเทศไทยและนั่นไม่ยุติธรรมกับกัมพูชาถ้าอยากเปรียบเทียบทำไมไม่เปรียบเทียบไทยกับฟิลิปปินส์อเมริกาบราซิลฮ่องกงหรือยุโรปล่ะนั่นจะเป็นการเปรียบเทียบจริงๆคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศกัมพูชากำลังมาแล้วและคุณก็พลาดเกาะที่สวยงามของกัมพูชาเหมือนกันคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศไทยและกัมพูชาต่างก็มีวัฒนธรรมพื้นเมืองทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะที่เวียดนามมีวัฒนธรรมด้านตะวันออกโดยธรรมชาติเหมือนคุณกำลังเปรียบเทียบแอปเปิลกับส้มคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าความนิยมเท่ากับประเทศไทยฉันไม่อยากไปประเทศที่ฉันสงสัยว่าจะถูกห้ามไม่ให้เข้าเมืองต่างๆและฉันก็ไม่เคยรู้สึกว่าคนเวียดนามจะเป็นมิตรจริงๆกัมพูชาอัตราอาชญากรรมสูงสุดและไม่พัฒนาเพียงพอสำหรับการท่องเที่ยวและกัมพูชายังมีสิ่งสกปรกและความไม่ปลอดภัยในตอนกลางคืนหากคุณต้องการจ่ายราคาแบบตะวันตกฉันให้ไปที่กรุงเทพคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าดีแล้วที่คุณมาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณจะผิดหวังเมื่อเดินทางไปยุโรปตะวันออกอาหารไม่อร่อยและไม่มีอะไรน่าสนใจด้วยและคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่คิดว่ามันสมเหตุสมผลที่จะเปรียบเทียบกัมพูชากับประเทศไทยก่อนที่กัมพูชาจะล่มสลายก็ตกเป็นอาณานิคมของไทยมาหลายร้อยปีแล้วคือสมัยรัตนโกสินทร์ประเทศไทยนำหน้ากัมพูชามาตั้งแต่ทศวรรษที่สิบเจ็ดแน่นอนว่าคำตอบส่วนใหญ่คงเป็นไทยมากกว่ากัมพูชาและก็มีคนเขมรมาตอบนะครับว่าประเทศไทยได้รับอิทธิพลมาจากเขมรในไทยใช้อักษรเขมรแต่ในกัมพูชาไม่ใช้อักษรไทยนี่เรียกว่าอาณานิคมไทยหรอซึ่งเขาก็ได้ตอบกับคนเขมรคนนี้ไปนะครับปัจจุบันทั้งไทยและกัมพูชาได้รับอิทธิพลจากอักษรภาษาบาลีสันสกฤตเนื่องจากทั้งสองประเทศได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมของอินเดียนับตั้งแต่การล่มสลายของอาณาจักรเขมรและทั้งสองประเทศก็ถือกำเนิดขึ้นประเทศไทยมีเวลาหลายร้อยปีในการพัฒนาประเทศในขณะที่กัมพูชาต้องทนทุกข์ทรมานจากสงครามใช่อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะกัมพูชาไม่เคยอยู่ในระดับเดียวกับไทยเลย ขอบคุณที่รับชมครับ